ยังมีอะไรที่อยากทำแล้วนึกอยู่ในใจไหมคะ
หนัง
อยากทำหนัง
โอ้โหอยากทำหนังแล้วก็พยายามมาแล้วตั้งแต่ช่วงโควิด
ค่ะ
ก็เขียนบทอะไรเสร็จเรียบร้อยหาทุนอะไรได้แล้ว ก็แก้อยู่เพราะว่าหนังค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง
อืม
หนังมันจะเกี่ยวกับโคเคนด้วยซึ่งเขาไม่ให้ผ่าน เราเอาชีวิตจริงๆที่เราคลุกอยู่ในวงการเพลงแล้วมีโคเคนเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันเป็นหนังสนุกมันสร้างแรงบันดาลใจแต่ว่า
อืม
เราดื้อที่จะเอา18นาทีนี้เป็นเรื่องโคเคน ซึ่งเขาไม่ให้ผ่านก็ต้องแก้กันอยู่เนี่ยก็ยังไม่ล้มเลิกนะฮะยังพยายามอยู่แต่งานคอนเสิร์ตมันเยอะก็เลยหยุดไอ้นี่ไว้ก่อน
แสดงว่าอีกหน่อย ถ้ามันผ่านแล้วทุกอย่างมันลงตัว กำกับเองไหมคะ
ก็ด้วยความที่ว่าเรา ไม่ได้ชำนาญเหมือนการเขียนเพลงถ้าเราจะต้องกำกับหนังของเราเองเราก็จำเป็นจะต้องมีคนเก่งๆหรือผู้เชี่ยวชาญอยู่ในวงการหนังซึ่งน้องๆเรานะที่เรียนมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันเนี่ยก็เป็นผู้กำกับเป็นคนเขียนบทเป็นผู้ช่วยหลายคนก็คงต้องไปหยิบยืมตัวเข้ามาช่วยเราครับ
แสดงว่าตอนนี้คือในเรื่องของการเริ่มต้นคือคุณป๊อกเริ่มจากการเขียนบทก่อน
ครับ
ค่ะแล้วการเขียนบท ต้องบอกก่อนว่า ยังไม่เคยเขียนบทมาก่อน เคยไหมคะ
ผมเรียน performing art ผมเล่นละครเวทีมาเยอะมากแล้วก็มีวิชา script writing
มีอะไรยังไม่เคยทำบ้างในวงการนี้
ผมเล่นละครเวทีเล่นละครทีวีมาประมาณหนึ่งแล้วก็รักการเขียนบทเขียนเรื่องมาควบคู่กับเขียนเพลง
ค่ะ
ไอ้นักแต่งเพลงเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแต่ผู้กำกับหนังเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะทำให้ได้ถ้ามีโอกาสแต่เราไม่นิดว่าเราจะต้องเป็นผู้กำกับอายุน้อยเราอาจจะได้ไปทำตอน55ตอนนี้51แล้วมีเวลาเพราะผมอยากกำกับหนังที่เป็นเงินของผม แล้วก็เป็นเรื่องของผม ผมไม่อยากไปรบกวนใครบางคนบอกไปขอในทุนดิบางทีไปขอแล้วมันยากแล้วเกรงใจเขาเกิดหนังเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเจ๊งเองเราชินแล้วไงทำเพลงเจ๊งมาตั้งเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่กวนดีกว่าแต่มันก็จะมีคนบอกเฮ้ยเอาด้วยเจ๊งก็เจ๊งด้วยกันมีเพื่อนมีมิตรที่เขาปราณีเราเมตตาเราแบบอยากจะเอากับเราด้วยอยากจะเจ๊งกับเราด้วยก็เอามาสิ แล้วเขาก็เชื่อในบทที่เราผมห่วงนะเขาก็เล่าเรื่องให้เขาฟังเขาก็ชอบ ครับ
ก็หวังว่าหนังที่คุณป๊อกเขียนอยู่ หรือถ้าเรื่องนี้ไม่ได้อาจจะแบบเป็นเรื่องอื่นถ้าเรามี
ผมอยากจะเปิดด้วยเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ผมก็จะเอานักแสดงก็เป็นนักร้องในค่ายเล่นมันก็ลิงก์กับค่ายเพลงที่ทำอยู่เพราะว่าค่ายเพลงนี่เป็นอาชีพหลัก
อยากจะเปิดอันนี้เลยใช่ไหมคะ
Classy Records เนี่ยมีศิลปินในสังกัดเยอะแล้วทุกคนเป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีความภักดีกับผมภักดีกับบริษัท แม้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดังหรือแมสมากแต่ว่าก็อยู่กับเรามานานแล้วก็มองตารู้ใจกันผมจำเป็นจะต้องนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยผมก็มักจะมีคนรอบตัวไปก่อนเสมอครับ
อืม ทีนี้หันมาพูดถึงเรื่องของการแต่งเพลงพี่คำถามที่พี่อยากจะถามมากอะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาก็เจอในอดีตค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
นักแต่งเพลงทำงานอาชีพนี้ รวยไหม
ถ้ามีศิลปะในการต่อยอดที่คม รวย แต่ถ้าต่อยอดไม่เป็น ตื่นเต้นประเดี๋ยวประดาวไม่เอาจริง แล้วใช้โอกาสที่ได้มามีผลงาน จบลงแค่นั้นไม่รวย ฉะนั้นคนที่ต่อยอดเป็น ไปได้แล้วจริงๆอาชีพนักแต่งเพลงเนี่ยการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย มันต้องเริ่มจาก mindset ก่อนต้องแข็งแรงก่อน อย่าไปยอมให้เพลงเนี้ยนายทุนครอบงำบังเอิญผมเล่นหลายบทผมเป็นเจ้าของค่ายเพลงและผมเป็นนักแต่งเพลงผมเป็นศิลปินผมจะเข้าใจวิธีคิดของ3คนนี้หมดเลย ตอนผมไปแต่งเพลงอันดาฟ้าใสให้แกรมมี่ฟิล์มเมื่อปี 40 ผมอยากจะแต่งเพลงที่2ต่อแต่ผมมาเจอปัญหาว่า เพลงแรกเนี่ยถ้าผมอยากจะเอามาทำอะไรผมต้องไปซื้อ นึกภาพไหมฮะผมก็งง นี่เพลงของกูนี่ เลนนอนแมคคาร์ทนีย์แต่งก็เป็นลิขสิทธิ์ของเลนนอนแมคคาร์ทนีย์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราแต่งเสร็จเอ้าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเรา เราจะไปแต่งเพลงที่2ทำไมผมเลยเลือกที่จะไม่แต่งเพลงค่ายใหญ่ตอนนั้นเลย ผมออกมาสู้แต่งเพลงของผมเองล้มลุกคลุกคลานลำบากลำบน แต่ณวันนี้ผ่านมา28 ปี ผมมีเพลงในลิขสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยเกือบ300เพลง ที่กินลิขสิทธิ์ได้รายปีจากบริษัท MCT จากเวลาบริษัทนู้นบริษัทนี้มาเอาเพลงผมไปใช้งาน
ถ้าอย่างนั้นต้องถามนิดนึงเพราะว่า อันนี้เป็นปัญหาที่นักแต่งเพลงในยุคเก่าเนี่ย
ครับ
เจอกันค่อนข้างเยอะมากก็คือเพลงไม่ว่าจะประสบความสำเร็จยังไงเขาไม่สามารถที่จะนำไปใช้หรือว่าไม่ได้มีรายได้เพิ่มเติม
ครับ
อยากให้คุณป๊อกลองเปรียบเทียบนักแต่งเพลงยุคนั้นยุคเก่านะคะกับยุคใหม่ซึ่งเด็กยุคใหม่เนี่ยคือเขาก็อาจจะสามารถผลิตงานได้ในตัวคนเดียวแล้วก็ปล่อยผลงานมีสื่อออกมาเยอะแยะมากมายถ้าให้เปรียบเทียบกันในมุมมองของคุณป๊อกรู้สึกไง
ครับ ครับ มันดีเสียคนละอย่าง จริงๆมันเปรียบกันไม่ได้ ในครบในทุกมิติ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีค่ายอยู่น้อยและเป็นค่ายใหญ่แล้วแต่ละค่ายเพลงเนี่ยก็จะมีสื่อในมือ เวลานักแต่งเพลงสักคนเดินเข้าไปอยากจะแต่งเพลงให้นักร้องคนนั้นคนนี้หรือนักร้องแต่งเพลงเองได้ก็ดี นักร้องก็จะไม่สนใจนักแต่งเพลงก็จะไม่สนใจหรอกว่า เมื่อแต่งไปแล้วลิขสิทธิ์จะตกไปของบริษัทถาวร เพราะหวงโอกาสที่ฉันกำลังจะได้มีงานทำจะได้เงินเฉพาะหน้าจะได้ชื่อเสียงเฉพาะหน้าแต่ไม่ได้มองระยะยาว ไอ้บริษัทก็เฮงซวยมากถึงขนาดที่ว่าฉวยใช้โอกาสของคนสักคนที่ ไร้โอกาส ฮุบเอาลิขสิทธิ์ เป็นของตัวเองตลอดชีวิต ขณะที่ยังดีต่อกันอยู่ก็จะได้ royalty บ้างได้เงินแบ่งจากอัลบั้มนั้นๆเพลงนั้นๆแต่พอวันหนึ่งที่ มันขายไม่ได้แล้วกับ CD กับ physical ต่างๆก็หักกัน ปลด นักแต่งเพลงปลดศิลปินออกไป ไปตัวเปล่า เพลงเหล่านี้ก็ยังอยู่ภายใต้บริษัทค่ายเพลงนั้นๆซึ่งจริงๆแล้ว ถ้านักแต่งเพลงหรือบริษัทนักแต่งเพลงหรือศิลปินเข้ามาไม่ว่าเขาจะ ไม่มีความรู้หรือมีความรู้ก็ตามบริษัทค่ายเพลงที่ดีจะต้องบอกว่า เพลงนี้ขอยึดใน master เนี้ย3ปี5ปี8ปี10ปีเมื่อหมดแล้วจะต้องคืนคำร้องทำนองสู่ผู้ประพันธ์อันนี้เป็นหลักสากลไม่มีบริษัทค่ายเพลงไหนที่มีธรรมาภิบาลจะยึดเอาเพลงของ นักแต่งเพลงหรือศิลปินที่แต่งเพลงได้ไปตลอดชีวิตคลาสซี่ไม่ทำนะใครมาแต่งเพลงให้คลาสซี่ผมเอาแค่5ปีแล้วก็คืนกลับเขาเลย อย่างเท่ๆ
เด็กรุ่นใหม่ส่วนมากแล้วปัจจุบันเขาจะแต่งแล้วก็คือถือว่าเป็นผลงานของเขาเพราะว่าเขาปัจจุบันออกผลิตผลงานของตัวเองเลยบางคนนี่ไม่ขึ้นสังกัดกับค่ายไหนด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
ครับ เมื่อกี้ก็จะเล่าต่อว่าที่พี่ถามว่าแล้วเด็กรุ่นนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กรุ่นนี้ก็คือดีตรงที่ว่า มันมีอิสระมากมันไม่ต้องมีตัวกลางเปิดมาปุ๊บเจอ Facebook เจอ YouTube Channel ของตัวเองก็ทำได้เลย แต่นั่นแหละพอเราไม่พบความลำบาก ไม่พบวิธีที่มันคมกริบลับมาตลอดมันก็จะเกิดความฉาบฉวยมันอาจจะได้ไวไปไวปุ้งหายปุ้งหาย ใช่ไหมฮะแต่ก็จะไม่สามารถจะหยิบฉวยอะไรได้มันนานๆมันก็จะได้อย่างเสียอย่างเป็นตัวของตัวเองได้เป็นอิสระก็จริง แต่วิธีการหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยคมเท่ากับรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆเขาจะมี connection มีระบบมีวิธีทางหนีทีไล่ที่ดีกว่า งั้นถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยขาดการเรียนรู้ฝึกฝนหรือขาด องค์ความรู้อะไรบางอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่ามาไวไปไวเยอะกว่าที่จะอยู่ได้นาน โอกาสที่จะนานว่า5ปี10ปีผมว่ายากแล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยอยู่กัน30ปีเราก็ยังเห็นอ้าวยังอยู่อีก
ถึงบอกว่าหลายคนจะมองว่าเพลงที่แต่งในยุคเก่าๆ เก่าแค่ไหนเอาเป็นสัก20 ปีอัพ ทุกวันนี้ วิทยุก็ยังเปิดอยู่บางคนก็ยังนำเพลงเขามา
ครับ ครับ
cover อยู่อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนมองว่าเพลงในยุครุ่นใหม่อ่ะคืออย่างที่คุณป๊อกบอกว่าไปไวมาไว
ครับ ครับ
ตรงเนี้ย คุณป๊อกคิดว่าไงคะ
มันอาจจะเป็น วิธีการฟังของคนแล้วก็เจนที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะที่มัน มีอะไรที่มันฉาบฉวยมากขึ้น ตั้งแต่เริ่มมีโซเชียลมามีสิ่งเร้าออกมาใหม่ๆตลอดเวลา มันจะไม่มีอะไรที่ฝังหัวจิตหัวใจคนได้นานฉะนั้นทุกคนเนี่ย พอเจออะไรใหม่ๆปุ๊บอีกวันมันมีอีกละมีอีกละมีอีกละมันเหมือนมันมีกันมาป้อนมาป้อนหมดมันเลยจำอะไรไม่ได้เป็นความคลาสสิกมันหายไป
มันก็คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตาม
ใช่ครับ
โลกอะว่างั้นเถอะใช่ไหมคะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ก็ต้องยอมรับ ครับ
เรื่องของสื่อต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปฉะนั้นวิธีการแต่งเพลงกระแสของเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไป
ครับ ครับ
แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเข้าขั้นคลาสสิก
ครับ
มันก็คือ
อยู่นาน
คลาสสิกใช่แล้วก็เหมือนกับ Classyrecords
<laughs> ก็ไม่กล้าพูดอย่างนั้นนะฮะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็13 ปีละ13 ปีที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในแบบที่เป็นตัวตัวเองมันยากนะฮะที่อยากจะเป็นแบบนี้เพลงก็ไม่ส่งรายการวิทยุ
ค่ะ
แถมยังบอกเลยว่าประกาศปี54ว่ารายการวิทยุอะไรอยากได้ให้มาขอแล้วกลับหมดเลย ใครเจอเพลงคลาสซี่ที่ลอกทำนองต่างประเทศมาเอาเลยเพลงละ 500,000 อยากจะจ่ายออกลูกนักเลงตั้งแต่เดือนพฤษภาปี54แล้ว12 ปีที่ผ่านมาเขียน Facebook อย่างเงี้ย เพื่อนเลยน้อยแต่มันได้เปลี่ยนมันสร้างแรงกระเพื่อมได้ ผมเป็นคนแบบนี้แล้วก็ยึดหลักแบบนี้มาตลอดเพราะเราไม่ได้เบียดเบียนทำร้ายใคร ทุกวันเนี่ยตื่นขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเขียนอะไรอยากทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นคิดแค่นี้เอง แต่มันก็คือทั้งหมดแล้วนี่
แฟนๆหรือคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักคุณป๊อกมาก่อนแต่มาดู ตอนนี้แล้วอยากจะติดตามผลงานคุณป๊อก ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็เพจ Classy Fan Club นะฮะ แล้วก็เพจแจ็คและเซลเป็นนามปากกาผมส่วนตัวเพจส่วนตัว
ค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้วครับ
โอเคและเทปนี้นะคะก็คือคุณป๊อก Classyrecords ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณป๊อกที่วันนี้มาสละเวลาให้กับรายการของเราค่ะแล้วก็พบกับ Entertain Talk ได้นะคะเป็นประจำค่ะติดตามช่องของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปดูว่าเราจะชวนใครมานั่งคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีเสื้อ Entertain Talk ค่ะมอบให้กับคุณป๊อกด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ